มีแต่ต้นไม้พี่น้องแต่ ต้นมะกะบกเนาะแต่ยังบ่เป็นหมากนะ เป็นหมาก อ๋อนี่มันตกเองบ่ หักเองบ่
ได้ มันหักเอง
โอ้มันหักลงมา
มันหักมันหักมันหักโอ้
เออมันหัก
มันหักจนหัก
ต้นมะเค็งภาษาไทยเอิ้นต้นหยัง
ไปได้บ่แม่นโครถลักเขาบ่
อัน มันทะลุบ่เฮาเฮ็ด
อัดน่าจะบ่อัด
อ๋อ เพิ่งก็คนขับรถพี่ ขับแบบนี้เลยเนาะ อ๋อพ่อตะไคร้ มะเขือ แม่นบ่หัวจิงไข่นี่
โอ้หญ้าน่ะหญ้านะคะ
ฮะ หญ้าบ่อ๋อ
เออ
หญ้าเป็นหัวแบบปุ่มคือหัวจิงไข่เนาะ
หญ้ายังวะ
อ๋อพี่น้องอันนี้ก็คือไห
หญ้า
เขาได้พี่น้องแต่ว่าเข้ามา เพื่อจะไปทะลุไปให้
สูงเลยไว้สิซับไหม สูงเลยสูงเลย วับวับวับ
อ่ะปาด ไม่ใช่ลูกหนึ่ง บูไฟปลูกไว้เนาะ
เขาเนี่ยปลูก
อ๋อ
เกิดเองแต่ว่า
โอ้ยล้อเล่นนะเล่นมุกนิดหน่อย มีบางนัดน้ำเนาะ กินมา
ตัดทิ้ง ตีเข้ามาเอาเดี๋ยวมันตอนแรกมันมีสีหน่อย
อ่ะแล้วพาไปสิ ไปกินปัดไปที่เลย แล้วก็ปัดไปที่เออปัดมันนั่นแล้วก็ปัดช้ำจีห้าเจียงเออ
ตัดเลยเป็นอย่าง
บอ โอเคนั่นแหละ
เดียว
ปัดลงตรงนี้ตัดลงตรงนี้ ตัดลงอีก
เลย
ลงจำเลย
เบี้ยวของ
ตัดอีก
เอาเอง
มือเปื้อนได้พุ่น
หมอ
พี่น้องแตงโมอ้าย แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมสวน นี่แล้ว ช่วงนี้มันยังบ่เป็นหมากพี่น้อง
เอามาแต่ทำปิดเอาตอนนั้นเลยก็ กินร้านหน่อย
มันยังบ่แก่นะ
เอามาแล้วเดี๋ยวจะไปกิน
หึ เอาละ อังกอง
เบาเบาแฮง
ตัวนี้น่ากลัว เอาไปให้เอ้ยเพิ่นให้เอ้ยบอก
บุกเขียวตัดมาแล้ว ตัดมาแล้วบุกเขียวแล้ว
บ้อนในมือฮะเอาไปแบ่งกันนะ ปะอยู่นี่แหละน้องคุณบอก บ่แซ่บแต่ก็ อันน่ะกินเพื่อแก้กระหายน้ำได้พี่น้อง ใช้เบียร์มันจะได้ปะ
เล่มเนื้อ
เก็บมะเขือคืนพี่น้อง เก็บไปเฮ็ดหยังโอ้ยพี่เฮ้ยโอ้ยบง ว้ายบงตัวใหญ่ไปเริ่มเลย น่ากลัว เอามะเขือไป เพื่อกินตำนะพี่น้องเออ สักมื้อนึงกินตำมาก็จะใส่อันนี้ลงไป พอแล้วเนาะ อะไร อันนี้คือใบตองเป่าเด้อพี่น้องนี่สำหรับคนที่สมัยก่อนเนาะ เขาแบบ ย่ำเขาให้ลูกนะพี่น้องแล้วเขาก็สีใส่มุกนี่ละนี่ใบตองเป่านี่ละ อ้า โอ้ยเจ็บ เฮ้ยเจ็บเด้ เออจำนี่แหละ เอ้ามันเหี่ย โอ้ย มันอยู่ซื่อๆก็มาเอามันเนาะเดี๋ยวโดนมันปักซะเลย หาเสือกก่อนพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งต่อว่ามีหยังนี่ แถวไห่นี่ ได้สองอย่างแล้ว มักโมสองลูกกินไปแล้วลูกหนึ่งนะ เหลือลูกหนึ่งเอามาฝากแม่ ต้องก่อนแล้วนี่หญ้านี่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิใหญ่กว่ามันนะ ถ้าดุนะเฮ็ดพอคือสิ อย่า โอเค ไปกันต่อ มาจุดนี้อีกแล้ว ต้นสับปะรดนะคะ เดี๋ยวน้องทุนให้ดู นี่ แต่ว่ามันยังไม่มี หมากนะคะ น้องทุนก็ไม่แน่ใจว่าต้องรอ เดือนไหนนะคะ มันจะมี นี่อะไรเนี่ย อีหยังวะเนี่ย บ่งป่ะพี่น้อง อ๋อเขาจะปลูกตามคันคูอันนี้ พี่น้องลงทุนเห็นเห็ด อีหยังบ่รู้ ต้นหยังอันนี้ มันคล้ายๆต้นอันนั้น หัวสิงไข่พี่น้องแต่ว่าบ่แม่น นี่พี่น้องน้องทุนจะพามาเบิ่ง หัวสิงไข่อีแม่ปลูกไว้นะ นี่คือของจริงนะคะของแท้นี่ นะของจริงของแท้นะคะไม่ได้หลอกนะคะนี่ โอ้โห สวยงามจริงๆสวยงามแท้ๆพี่น้อง ว้าว อันนี้ก็เป็นหัวโพนนะพี่น้อง 3-4 หัวพี่น้อง 3-4 พุ่มเนาะปลูก เป็นเงามากเลยนี่ หลายพี่น้อง หัวปวก นี่พี่น้องฝนตกใช้มันก็ขึ้น คักงามขนาดพี่น้องเลย เจอของดีพี่น้อง <laughs> ป้าจากหัวนี่บุญ จากหัวนี่ฮะ
มาเดียวแต่มันมีอัน
โอ้ยบ่แม่นหัวมัน <laughs> อันนี้เขาเอิ้นหยังก็
ดอกมันนะ
ดอกมันนี่หัวมันอยู่นี่พี่น้อง นี่เขาปลูกมันในสวนข้าง
เขาก่นเลยอัน
ๆฮะ
เขาก่นเลยนะยาน
กลแม่เขากลแล้วเนี่ย
เขาก่นนะ
นึกว่ากลที่เสียงจะละกลแล้วเนี่ยนะว่ามันจบแน่เลย ก็มีเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยคนจะได้กินอยู่ว่าเห็ดปวกนี่ นี่พี่น้องได้เบี้ยมันมา นี่ต้นยางเห็ดปวกมันจะออก
หลับมันไม่คือ หลับมัน หลับมัน วันยังวะเตางอยอ่ะ ตาวันจะไปเตางอย
เรื่องทอง เรื่องทองก็มี มันเรื่องทองชื่อมัน เตางอย
คอยคอยเลย
เกือบตก เกือบตก มันไม่มีที่นั่งว่ะ ดินตมอ่ะ โอ้โห คอยนี่แหละสิตก ตรงนี้มันจะเป็นแบบดินทรายนะพี่น้อง น้ำมัน เกิดมาจากพืชนะพี่น้อง
ถ้าเป็นสะพายมันนี่ก็เมื่อยได้เลย เขาดู
ผ่านได้
เขาเริ่มบ่มีเมียจะคือ
เออ
โอ้โหเขาว่าค่ะ
คือน้ำห้วยพี่น้อง น้ำห้วย จากธรรมชาติ
บองเออตรง กัน
นี่อันนี้ทางขึ้นบ้านน้องภูแต่ว่าจะไปทางนี้
ว่า เอา ตรงมัน แต่เราก็มีความอดทนในตัวเอง
รถไทยก็ใส่มา10 ปีแล้วพี่น้อง
เราเป็นพ่อบ้านก็ได้เดือนหนึ่ง300,000 หรอ ใครอยากเป็นเลย
ประมาณเดือนหนึ่ง300,000
อุ้ยเดือน300,000ก็ได้ก็เฟือนะ
เดือนหนึ่ง โอ้เขามีเงินหลาย
เข้าบ้านแล้ว พี่น้องเอ้ยคลิปมาให้ ถ้ามักน้องทุนกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในเด้อพี่น้องที่ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทุนทำคลิป ต่อๆไปนะคะ มันยังบ่ชุกนะพี่น้อง เป็นผลไม้ป่านะคะ กินเยอะไม่ได้อันตราย